โชคตามยังพี่โชคเดี๋ยววุ่นแบบเมื่อวานอีก
เนี่ยแฟนแฟนแฟนพี่อาเธอร์อยู่ตรงนั้นนะพี่ถ้าตามไม่ได้อะ
ไม่ตามหรอกมันบอกว่าโอเค
โอเคครับ
ไม่ไววะขาดใครวะ
ครับผม
ตีกัน
อันเนี้ยพี่เคลียร์เลยพี่แบงค์
เจ้าตัวรู้เรื่องแล้วครับ
ไอออน
คุยกันแล้วครับ
คุยกันแล้วตอนหน้า
ได้ครับได้แต่ไม่ใช่วันนี้นะไม่ใช่วันพรุ่งนี้ด้วยถ้าอยากเล่นเต็มที่อ่ะแต่ถ้า
ก็ต้องวันนี้เลย
ก็ได้นะวันนี้ก็ได้ก็สิบสองคนพร้อมเล่นมา
อ้าว
เออเล่นเลยเล่นเลย
โอ้ยใจเย็นใจเย็นสิบสองคนนี่หว่า
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วอยากเล่นวันนี้ก็เล่นได้แค่สิบสอง
อ่ะแล้วถ้าสะดวกวันไหนครับแบบเต็มสล็อตอย่างเงี้ย
ไม่วันนี้นะแล้ววันอาทิตย์อะต้องดูประมาณนั้นอะเพราะว่าวันนี้มันวันหยุดกัน
ไม่เพราะเหมือนมีนัดไว้ไงมีแบบนัดแก๊งอื่นเลย
ไม่ไม่พรุ่งอาทิตย์คือพรุ่งนี้เหรอ
อ้าวอ่ะไม่ใช่นะ
วันนี้วันเสาร์วันนี้วันเสาร์
วันนี้วันเสาร์
เออเออใช่ใช่
ทิ้งสีอ่าเขาเขามีวันไหน
ตามพี่ผมว่าพี่เวทเอาไงพรุ่งนี้เต็มสล็อตวันนี้เขาไม่มีคน
ไม่พรุ่งนี้มีพรุ่งนี้ เอช แอล ไม่ใช่เหรอแฟงคุยไว้นี่
ยังไม่ได้คุยไว้เนี่ยก็ไอ้นี่ไว้เฉย
พรุ่งนี้ เอช แอล ไม่ใช่เหรอ
ไม่ชัวร์นะแต่พรุ่งนี้
เออไม่รู้มันจะเอาหรือเปล่า
แต่เล่นเล่นกับมันตอนดึกก็ได้นะ
เออต่อเอานัดกับพี่บ๊อบก่อนแล้วก็เคลียร์พี่บ๊อบแล้วก็ต่อมันก็ได้
แต่
จะเอา
คุยเลย
ไม่คนเราจะตื่นทันเหรอ
งั้นพรุ่งนี้ก็ได้เต็มสล็อตดีกว่าไหมสิบสองคนตีไม่มาหรอก
ไม่แต่ไอแต่ไอ้นั่นมันจะสลดเปล่า
ไม่สลด
มันไม่สลดหรอกพี่ก็คุยดิพี่ก็หาเรื่องก่อนดิ
ไม่มันจะหาว่าเรา
ไม่พี่ก็บอกถ้าจะรอก็ให้ที่นั่นมามามาขอโทษพี่เปิดแบบไอ้นี่เลยแบบ
หมอบขอโทษเองด้วยนะแฟรงค์มันล้อเราเอง
ก็ถ้าเอาพรุ่งนี้ถ้าเอาคนเต็มสล็อตอะก็มันมาหมอบพี่ปื๊ดเลย
มันขอโทษพี่เปิดอะคนเดียว
เออ
ไม่มันไม่ต้องขอโทษหรอกให้มันเต้นท่าหมูเด้งเนี่ยตรงกลางเนี่ย
ไอ้ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้ไอ้บ๊อบมาเล่นั่นน่ะไอ้ทรง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้มันเสียทรงนะ
ไม่ไม่ต้องให้มันขอโทษก็ได้แฟรงค์ให้มันเต้นท่าหมูเด้งต่อหน้าคนเนี่ย <laughs> แค่นั้นเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเลย
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะเพื่อนไอเอฟเคมบอกไงวะ
ไอพี่มันตรงขวามืออะมันจะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่อะที่เขียนว่า Channel อะ
โอเคเห็นละ
ไปครั้งแรกครับพี่ไปครั้งแรก
เออดีเหี้ยเมื่อเช้า
พี่มอสไปคนไอคนนั้นไม่มาเหรอไอคนนั้นอะ
อยากคุยเหรอ
ใช่ใช่
พี่โค้ชโค้ชมาสบายดิ
ปกติขยันฟาร์มเลยน้องเลยไม่รู้ออกไง
เหี้ยพี่บ๊อบแม่งเรียกพี่เลยว่ะ
อยากคุยด้วย
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ตีเนี่ย
ไปกันไปกันไป
พี่ เค เค เอ็ม ที ออมครับ
วี ดี ดับเบิลยู ที เอฟ สิบห้า
ว่าไงครับว่าไง
ไม่หวัดดีพี่หน่อยเหรอ
คุยเรื่องอะไรครับ
คือแก๊งน้องจะโดนตีอ่ะตอนเนี้ย
เมินจัดเลยแฟรงค์
เรื่องอะไรครับ
เรื่องที่น้องล้อหลอกแล้วก็ต่อยพี่อ่ะ
ตรงไหนอะเราเรื่องเกิดจากอะไรอะตอนแรกอะ
อะไรครับ เรื่องเกิดจากน้องล้อหลอกไงครับ
อันนี้
หลอกเรื่อง
คือคือ
ยาวครับ
ให้เรียกไม่ไม่ให้เรียกมาทำไมอันนี้เรียกเรียกมาถามอะไรแค่มาหวัดดีที่ช็อป
ตึง ใช่ครับไม่มาหวัดดีให้ให้เต้นท่าหมูเด้ง
งั้นคุย คุยต่อแล้วงั้นคุยต่อจะคุยต่อดีกว่าเสียเวลา
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
อ่าได้ครับได้ได้เวลาไม่เอาเอาเวลาก่อนพรุ่งนี้เวลาก่อน
ฮัลโหลโบโบกี่โมงเนี่ย
เวทเอากี่โมงเนี่ยเอากี่โมงพี่
อะไรแล้วแต่เองเลย
สามไหมสามพี่อยากสามหรือสอง
ได้หมด
ถ้าสองนี่ก็ได้จบไวก็หลังเรียนจะมีต่อครับสองอะ
สวัสดีครับเจ้าเด็กเวทกูบัว
อืม
สาม
สามสามก็ได้พี่แฟรงค์
พรุ่งนี้น่ามาดึก
สามทุ่มครับสาม
อ่าโอเคครับสามทุ่มก็ค่าไฟครับค่าแต้มค่าแต้ม
พี่นิวครับครับ
ล้านหนึ่งได้ไหม
สองไหม
อ่ะล้านห้าได้ไหม
สี่ไหม
เฮ้ย
สองไม่ลดแล้วสองละ
สักล้านห้าสักล้านห้า
สองสองสอง
คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
สอง M อ่ะล้านล้านห้าแต่ให้ให้ให้ไอ้ไอ้น้องนี่มันเต้นได้ไหม
อันนั้นเอาสองล้านครับ
โอเคก็ยอมได้เดี๋ยวสองล้าน
ครับ ครับแล้วก็
เบอร์เดิมเบอร์
เสียเสียอะไรครับ มันเสียอะไรกูงง
รับสัญญารับสัญญา
มันไม่มีหรอกครับเสีย
อะไรนะครับ รับอะไรนะอ่าใช่
ว่าว่า
มันไม่มีหรอกครับเสีย
ได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ลงเหลี่ยมไม่มีหรอกหัวกลมๆเนี่ย ชนเข้าไปอ่ะ
แคนไม่ไม่เราเฮียแคนออกเจ็ดวันเลยนะ เล่นต่อ
เอาผมถามคนดูตีสิบสองคนเนี่ยมันสนุกไงถูกไหม ความจริงอะตีก็ตีได้ แต่ว่ามันไม่สนุก
จะเอาสิบห้าเลยเหรอสักสิบไหม
คุยได้ครับ
จีอาร์ครับ
ดีครับ
เรื่องอะไรครับ อ๋อรับทราบรับทราบครับ ขอบมาครับ ไปพี่พี่ยืนเหม่อปะเนี่ย
เวลามึงฉี่มึงตะแคงฉี่ปะวะ
ไหนคนไหนวะ
มึงไปอย่างไวอะ
ไปพี่บ๊อบแล้วบอก
ไม่ใช่
วันนี้เบิ่งรถเถอะไปหาซื้อข้าว
อย่างมีรถสี่ใช่ไหม
ผมไม่มีเลยเฮียรถสี่
มึงไปทวงแอดมินดิไอลีโอเนลอ่ะไปทวงดิ
หาลั่นวันนี้ปะกูว่าต้องมีอ่ะวันเนี้ย
ขึ้นรถดิพี่เอา
ช่วงอะไร
พี่
เอาคุยเสร็จแล้วเหรอ
ไอเนว
แล้วแล้วนิ้วนี้
ที่แอดมินติดได้คืนยัง
เออ
ก็ฟอลคอนไง
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่เดโชโพสต์ต่อ
ผมทำเลยมันขายยายังไง
อ่ะฟอร์คอนเท่าไหร่ฟอร์คอนเท่าไหร่
เออ
เราก็เดทีไงนับเป็นเดที
นะ
เออโอเคโอเคโอเคหาที่หา
ดีนะครับผม